น้องอยากถามข่าวอ้ายถามข่าวไฮ่ผืนนา ถามข่าวอ้ายถามข่าวนาผืนกว้าง ยังค่อยสวยรวยเขาห่วงยาวเม็ดที ยังค่อยสุกเฮืองเข้มเหลืองกลุ่มทั่วท้องนา สวัสดีผู้เฒ่าผู้แก่ผู้แสผู้สาวผู้บ่าวทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หนังกลางแปลงขี้ดินแดงไงง่องช่อง TheangnaNoi Studio มื้อนี้ก็มาสปอยหนังคือเก่ามีชื่อเรื่องว่า My Name ต่อจากตอนที่แรกตอนที่ห้าฮอดแปดเด้อจ้ามื้อนี้ เรื่องราวก็ได้ยาวขึ้นค่ะพี่น้องต่อจากตอนที่แรกเลยเนาะโมจินเองนี่ก็นำหาเด้นำหาโดกังแจจนมาพ้อลูกน้อง แล้วก็จัดการต่อสู้ลูกน้องของโดกังแจเป็นไปที่เรียบร้อย โดกังแจเองก็โทรมาหาลูกน้องเจ้าของได้ว่าเป็นจังใด ตอนนั้นคนที่รับสายก็เป็นโมจินค่ะ แล้วก็ส่งรูปมาให้ทันทีเลยว่านี่ จีอูมันอยู่ในมือกูแล้ว มึงฟ้าวมาซอยนะบ่ซั้นตาย อูกับพิวโดเองก็ถูกจับมัดไว้ใส่ในรถเด้อค่ะ พิวโดเองก็สลบไปได้บ่ฮู้เมื่อขี้อิหยังเจ้าของเลยถูกล็อกกุญแจไว้ในรถทั้งสอง ตอนนี้เครื่องบีบอัดรถมันก็สิทำลายเหล็กเด้อทีนี้ทั้งสองสิหมุนแอบแหบเดี๋ยวนี้ล่ะ โมจินเองขับรถเข้ามาพี่น้องค่ะส้นกับเครื่องบีบอัดพอดีหยุดทำงานน่ะ ไปซอยทั้งสองคนออกมาได้ ตอนนั้นน่ะตำรวจก็มาพอดีค่ะ เป็นพระเอกตอนสุดท้ายอีกแล้ว โมจินเองก็ฟ้าวหนีไปให้ตำรวจเขามาซอยทั้งสองคนไว้ได้ปลอดภัย พิวโดนี่ก็บอกกับจีอูว่านี่ข้อยก็มีชีวิตอยู่นี่เพราะว่าแก้แค้นคือกัน เพราะว่าหยังนั่นติเพราะว่าน้องสาวของเขาอะถูกมอมยาในเบียร์เทใส่เบียร์แล้วก็ให้น้องสาวกินก็เลยเฮ็ดให้น้องสาวเขาตายไป ก็เลยคิดว่าการที่จับคนที่ขายยาบ้าทั้งหลายทั้งปวงมาลงโทษนี่ก็เป็นการแก้แค้นให้น้องสาวเขา ในส่วนของโมจินเนี่ยกลับมาฮอดนี่ก็บอกออกคำสั่งทันทีเลยว่าให้จองตัวให้จีอู แล้วก็ซื้อซื้อหยังตีซื้อบ้านติดทะเลที่พ่อเขามักนั่นล่ะให้จีอู และให้จีอูวางมือแล้วก็หนีไปต่างประเทศซะ แต่จีอูเองก็บอกว่าบ่บ่ไป ยืนยันว่าสิแก้แค้นให้พ่อเจ้าของคือเก่า พอจีอูได้กลับมาเฮ็ดงานคือเก่ากับปะทะกับลุงตำรวจที่เคยเฝ้าแล้วก็ถามหาพ่อเขามาตลอดตลอดนั่นล่ะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยนามบัตรเด้อแลกเปลี่ยนนามบัตรค่ะพี่น้องทำทรงจำบ่ได้พอแต่ลุงตำรวจย่างออกมาจีอูก็บ่ท่าซ่าจ้ำไปหาทันทีแล้วก็ถามเอาคือทรงจำข่อยบ่ได้ ลุงตำรวจผู้นั้นก็บ่เว้าหยังหลายค่ะก็บอกว่าซากิโฮนั่นล่ะมันเป็นคนปิดคดีพ่อของเธอเว้าส่ำนั้นค่ะพี่น้อง พอตกยามมื้อแลงมาลุงตำรวจเองก็ลักไปหามู่จินเด้ทีนี้เว้ากันบ่พอคาวมู่จินเองก็สุกตกน้ำตายมิดซีรีจองวัดไปอีกล่ะค่ะ ในส่วนของโดกังแจเองเนี่ยก็โทรหามู่จินได้ท้าทายให้มาฮอดบ่พอคาวไอ้โดกังแจมันก็โทรหาตำรวจ ตำรวจผู้นั้นก็คือซากีโฮนั่นล่ะพี่น้องบอกว่านี่สิเข้าข้างตำรวจเด้สิซอยจับมู่จิน แล้วเจ้าก็ซอยข่อยแล้วให้ปล่อยโตข่อยเด้ถ้าข่อยซอยจับ พอมาฮอดมือนัดหมายค่ะพี่น้องค่ะตำรวจก็ลักลี่อยู่ค่ะ ส่วนโมจินน่ะก็ปะทะกันกับโดกังแจสองคนเนี่ยปะทะกันพร้อมกับลูกน้องคนละฝ่าย ต่อสู้กันค่ะพี่น้องชึบชับชึบชับไปมาต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาลูกน้องก็ต่อสู้แต่ลูกน้องค่ะ โดกังแจเองก็แล่นขึ้นไปเทิงๆโมจินเองก็ปะทะซะแล่นยาวขึ้นไปคือกันค่ะ พอทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันได้เลือดได้เนื้อพอสมควร มือที่สามเป็นตำรวจค่ะก็บ่ท่าสายย่างเข้าไปจับกลุ่มทั้งสองคนทั้งสองฝั่งไว้ได้ส่วนโดกังแจกับโมจินเองก็ต่อสู้กันอยู่เทิงๆที่นี่ล่ะต่อสู้กันไปต่อสู้กันมากูเสียบมามึงเสียบไปต่างคนต่างเสียบแต่ตอนนี้นะโมจินเริ่มบ่ไหวแล้วเด้อค่ะพี่น้องด้วยความเฒ่าและเออสู้โดกังแจบ่ได้แล้วถึกแทงหลายอัน จีอูเองก็ยืนถ่าอยู่เอายืนถ่าแล้วก็สิยิงเด้จะสิยิงผู้ใดเอาว่าสิยิงเอามันสิถึกโมจินบ่ว่าเล็งอยู่จังซั่นล่ะแต่สุดท้ายก็ต้องฟ้าวแล่นเข้าไปตัดสินใจไปซอยโมจินค่ะบอกว่าโมจินเจ้าหนีไป สุดท้ายแล้วนะโมจินก็ได้ลักหนีออกมาค่ะ ส่วนจีอูเองนี่ก็ถือปืนเล็งเลยค่ะเล็งใส่โดกังแจนั่นล่ะก็บอกว่ามึงตีงคิงนี่กูยิงมึงเลยนะปล่อยให้โมจินย่างลงมาพอโมจินย่างลงมาค่ะก็มาจ๊ะเอ๋เบบี้ดอนกับซากิโฮโอซากิโฮเองว่าสิจับเด้แล้วก็มีรถรถยนต์ขับผ่านมาซอยโมจินไปได้รอดวุดวิดค่ะ นั่นน่ะพิวโดกับเขามาพอดีค่ะพี่น้องค่ะโดกังแจเองก็สิเว้าอีหยังสักอย่างจีอูเองก็ย้านความลับเจ้าของเปิดเผยว่าเจ้าของเป็นลูกน้องของโมจินเด้ที่นี่ กำลังสิอ้าปากเว้าจีอูบ่ท่าสะยิงปังปัง ตกลงไปค่ะตกลงไปสึกพื้นโดกังแจตายมิดซีรีเต้แน่ๆแน่ๆแน่ๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนของโมจินลูกน้องเขาที่เป็นมือขวานั่นล่ะค่ะก็มาหับไว้พอมาฮอดกลางทางเท่านั้นล่ะโมจินก็บอกจอดจอดแล้วก็บ่พอค่ะไปซะเดี๋ยวกูสิย่างขึ้นไปทางวัดย่างแทะแลกแทกๆขึ้นไปทางวัดค่ะให้หลวงพ่อซอยโอ้ยตอนนั้นโมจินเจ็บหลายเกือบตายส่วนจีอูกลับขึ้นมาฮอดห้องนี่ก็เหงาตอกงอกแตกแงกค่ะตกใจหลายบ่เคยฆ่าคนมาก่อนฆ่าบางนี่ละตายที่แรกกูเฮ็ดให้กูเครียดบักคักเลย พิวโดเองก็รู้แล้วล่ะว่านางเอกนี่เครียดแฮงก็ถือเหล้าขึ้นไปทั้งห้องค่ะมาหานางเอกอยู่ห้องแล้วก็ถามว่าเอ้าข้อยคือจำทรงได้ว่าเจ้านี่รู้จักกับพิวโดเด้โตจีอูเองผู้เป็นนางเอกก็เว้าทันทีว่าก็บักอันนี้ละมันเคยวางแผนว่าสิข่มขืนข้อย พิวโดก็เลยเว้าว่าอ๋อของแม่นเจ้าได้ฆ่ามันตายเนาะเพราะเคียดแค้นมันนี่เองแล้วทั้งสองเองก็นั่งกุงเหล้ากันอย่างสุขสบายโตนางเอกเองก็เมาเหล้าค่ะแล้วก็ทำทรงนอนหลับไปโตพิวโดเองก็เอาผ้าห่มมาห่มให้แล้วก็ย่างออกมาซื่อๆค่ะ มื้อต่อมาโมจินเองก็บ่ท่าช้าโทรหาจีอูค่ะบอกว่านี่มาหาแหน่อยู่วัดเอ่อเพิ่นฟื้นขึ้นมาก็โทรหานางเอกทันทีนางเอกเองก็มาหาฮอดวัดค่ะก็ได้รูปใบหนึ่งนั่นล่ะที่เป็นรูปพ่อของเขานั่นล่ะที่ว่าเป็นตำรวจก็เลยบอกว่านี่สิเว้าให้ฟังโมจินเว้าว่าซากิโฮนี่ส่งพ่อของเขาเข้ามาในแก๊งเพื่อสิมาจับคนในแก๊งนี่ล่ะแต่พ่อของเขาน่ะแปรพักตร์กลับมาเป็นพรรคพวกของโมจินตอนนั้นนะซากิโฮสูนหลายก็เลยได้ฆ่าพ่อเขาถิ่มตายซี่แงแก่งค่ะ พอจีอูย่างออกไปบ่ได้ไกลค่ะ โมจินเองก็สั่งลูกน้องมือขวาเข้าไปจัดการซากีโฮทันทีค่ะ ตอนนั้นน่ะ ตัวนางเอกเองก็ลังเลได้ว่าเขาฆ่าพ่ออีหลีบ่ก็ว่าสิไปถามความจริงเทิงศูนย์เทิงว่าสิฆ่าทิ่มแหละ ตอนนั้นซากีโฮเองก็อยู่กับพิวโดพระเอกของเฮาค่ะนั่งกินเหล้าปาร์ตี้กันอยู่เลย จนพิวโดมาส่งฮอดห้องแล้วก็ย่างกลับออกไป พอคาวค่ะ มือขวาของโมจินก็มาฮอดขาซากิโฮเลยค่ะกำลังสิแทงแทงแทงซากิโฮก็บ่ท่าซากูมีปืนนะยิงปังใส่จนเฮ็ดให้เจ็บ ตอนนั้นตัวนางเอกเองก็มาค่ะ มาพอดีอ๋อคือเห็นรอยเลือดอยู่หม้องประตูวะก็ฟ้าวไปหาซากิโฮกำลังสิถามความจริงว่าสิฆ่าซากิโฮคือกันล่ะตอนนั้นก็ซากิโฮก็เลยบอกว่าเอ้าเป็นลูกของดองคุณบ่เป็นลูกของดงคุณติข้อยนำหาเจ้าบักโดนเลยจีอูว่าซั่นก็เลยเอากระเป๋าเป้ใบหนึ่งให้ค่ะ จีอูเองก็บ่ท่าช้าตอนนั้นพิวโดก็จ้ำมาหาคือกันได้ยินเสียงปืนเนาะจ้ำมาหานางเอกก็โดดลงหน้าต่างหนีไปพร้อมกับกระเป๋าใบนั้นล่ะค่ะ พอจีอูได้กระเป๋าใบนั้นก็ฟ้าวขึ้นรถเปิดเบิ่งทันทีก็เห็นว่าพ่อเจ้าของนี่เป็นตำรวจหลักฐานทั้งเบิดเป็นพ่อเจ้าของนี่เป็นตำรวจลักเข้าไปในแก๊งของโมจินเพื่อสิจับโมจิน แต่สุดท้ายโมจินก็ฮู้ความจริงก็ได้ฆ่าพ่อของเขาตาย ตอนนี้นะจีอูฮู้ความจริงเบิดแล้วเด้อบัด โมจินเองก็จับไฟแช็กขึ้นมาค่ะพี่น้องค่ะก็นั่งคิดเลยว่ามูไฟแช็กอันนี้เป็นของดงคุณพ่อนางเอกนั่นล่ะค่ะ ให้เป็นของขวัญวันเกิดค่ะพอใส่ไปใส่มาใส่มาใส่ไปบ่พอคาวชิปติดตามมันก็ตกลงมาจากไม้ขีดค่ะ จากไฟแช็กอันนั้นล่ะก็เฮ็ดให้โมจินนี่สูนหลายไปหาหลักฐานหลายๆอย่างก็เห็นว่าโตของดงคุณนี่เป็นตำรวจอีหลีก็สูนหลายตอนนั้นให้คนจัดการเพื่อไปฆ่าของดงคุณตายค่ะ พอแต่ยามมื้อเช้าจีอูกำลังสิไปเฮ็ดงานตามปกติล่ะค่ะก็มีคนสามคนปิดหน้าปิดตาค่ะ เขามาเอากระสอบคลุมหัวนางเอกไว้กำลังสิซุกหัวลงน้ำนางเอกก็เก่งค่ะ ต่อสู้ค่ะ ต่อสู้ให้มันรอดนี่ละเอาตัวรอดเจ้าของสู้ไปสู้มาจนทะลุหน้าได้เห็นก็เห็นทันทีเลยเป็นมือขวาของโมจินค่ะ มือขวาของโมจินก็เลยบอกเลยว่า คนที่ฆ่าน่ะ คนที่ฆ่าพ่อของเธอน่ะ ก็คือหัวหน้านั่นละแล้วก็เว้าต่อว่าผู้ใดก็ตามที่เข้ามาในแก๊งนี้ถ้าทรยศนี่หัวหน้าสิเป็นคนฆ่าเองก็คือโมจินล่ะค่ะพี่น้องคะแล้วโมจินก็ไปฆ่าพ่อนางเอกตาย เพราะว่าอยากเห็นหน้าตอนสุดท้าย จีอูสูนหลายค่ะตอนนั้นขามือขวาตายซี่แงงแกงจองวัดไปอีกรายหนึ่งค่ะ ฟังตำรวจเองก็ได้รับแจ้งความได้ว่าโมจินน่ะมารักษาตัวอยู่วัดค่ะพี่น้องคะตำรวจก็บ่ท่าช้าย่างเข้ามาจับทันทีแล้วก็จับไปสอบสวนตอนนั้นพิวโดกำลังสอบสวนอยู่เลยจีอูเองก็ฟ้าวมาสถานีตำรวจค่ะ แล้วแล่นเข้าไปในห้องสืบสวนแล้วก็ถามโมจินว่าเป็นหยังคือมอบโตโมจินก็บอกว่า ก็เพื่อหาความจริงนี่ล่ะเพราะฉันเองบ่ได้ฆ่าบ่ได้ฆ่าโดกังแจเลย จีอูก็ย่างเข้ามาพอดีก็บอกว่านี่มันเป็นไปบ่ได้หรอกเขามีหลักฐานเบิดแล้วเจ้าบ่รอดดอกโมจินว่าจังซั่นตอนนั้นนะตำรวจก็เริ่มมีหลักฐานคือกันเด้ค่ะพี่น้องคะเห็นรถจีอูจอดอยู่แล้วก็ย่างขึ้นไปทางห้องของซากิโฮก็ฮู้ว่านี่จังใดจังใดนี่จีอูนี่ล่ะเป็นคนทำลายซากิโฮสิจับนางเอกเด้บัดที่นี่นางเอกก็หนีตายแล่นมาลืดทึดเท่าอ๋อต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาหนีออกมาได้ค่ะ ท้ายเองนะโมจินเองก็ถูกปล่อยโตออกมาได้ค่ะเพราะว่านางเอกนั่นล่ะไปทำลายหลักฐานเฮ็ดให้โมจินรอดมาได้แล้วตัวนางเอกเองก็โทรหาโมจินว่านี่ฉันปล่อยเธอนะแล้วก็นัดพ้อกัน ตอนนั้นโมจินฮู้ทันทีว่าอีจีอูเนี่ยมันปล่อยมาเพื่อสิฆ่ากูแน่นอน โตนางเอกเองเนี่ยก็ฟ้าวมาสารภาพผิดต่อหน้าสุสานต่อหน้าหลุมศพพ่อเจ้าของว่าเข้าใจผิดมาตลอดพ่อเอ้ยว่าพ่อเป็นคนบ่ดีที่แท้พ่อเจ้าของเป็นตำรวจจนฮอดมื้อตาย แล้วพี่โดเองก็เข้ามาจับโตนางเอกไว้ได้ค่ะพี่น้องค่ะ โตซากีโฮตื่นฟื้นขึ้นมาค่ะพี่น้องค่ะโอ้คนนึกว่ามันเจ้าสิตาย ตื่นขึ้นมาก็บ่ท่าซาจับโทรศัพท์โทรหาพิวโดบอกพิวโดทันทีว่าเนี่ยโตนางเอกเองนะเป็นลูกของดงคุณดงคุณน่ะเป็นสายลับให้ตำรวจมาตลอดจนสุดท้ายตายคาหน้าที่แล้วตอนนั้นเองก็บอกว่านี่จีอูนี่ถึกตัวถึกตัวให้มาแก้แค้นให้พ่อเจ้าของ ฝั่งของตำรวจเองก็ไล่คุบจีอูเด้อค่ะพี่น้องคะพี่โดเองก็ซอยขึ้นมาไว้ได้โอ้ยว่าแม่นสิบ่นั่นซอยกันไปค่ะซอยกันขึ้นรถไปนำกันขับรถไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาฮอดชายทะเลแล้วก็มีบ้านพักติดทะเลตอนนั้นเองก็เว้าว่านี่เจ้าสิไปฆ่าโมจินอีหลีบ่เจ้าบ่ต้องไปฆ่าต้องให้กฎหมายมันจัดการตอนนั้นนะ นางเอกเองก็เริ่มโอนเอียงไปทางพระเอกเด้โอนเอียงไปโอนเอียงมาถอดเสื้อผ้าค่ะเปลี่ยนกันไปถอดเสื้อผ้ากันไปถอดเสื้อผ้ากันมาซัมมาดิเฮบึมบึมอัดเป็ดน้อยกันอีกล่ะค่ะเรียบร้อยจนเศร้า ในส่วนของโมจินเองค่ะก็นั่งคิดแต่เรื่องเก่าๆคิดเรื่องตอนฆ่าดงคุณตอนนั้นเสียใจหลายเพราะว่าดงคุณนี่เป็นหมู่ที่เขาฮักที่สุดแล้วก็ไว้ใจที่สุดถูกทรยศก็ได้ฆ่าคนนั้นทิ่มตายก็เฮ็ดให้เจ้าของเสียใจบักคักเลยแล้วก็ฟ้าวไล่ทุกคนหนีไปไล่ออกเบิดซุคนทั้งเลขาโน่นนี่นั่นไล่ออกไปเบิดยุบแกล้งไป แล้วก็ปล่อยว่าสิกูสิฆ่าจีอูเองนี่ละกับมือท่าจีอูได้บัดที่นี่ มื้อต่อมาพิวโดกับจีอูก็กลับไปเฮ็ดงานตามปกติกำลังสิขับรถไปนำกันสองคนกำลังสิหวานแหววกันค่ะตอนนั้นก็มีมือปืนเข้ามายิงใส่ปังทีเดียว พิวโดตายคาที่ซี่แยงแกงตอนนั้นเฮ็ดให้จีอูเสียใจบักคักเลยค่ะโอ้ยหนัวพ่อก็สิได้กันมื้อคือตายซ้ำพระเอกก็ได้ โตจีอูก็บ่ท่าซากูต้องจัดการบักโมจินให้มันเรียบร้อยโอ้ยพอมาฮอดปึ๊บลูกน้องมันก็หลายค่ะนางเอกเองก็ต่อสู้ต่อสู้ต่อสู้กว่าสิมาฮอดโอ้กูเมื่อยพอดีค่ะมาพ้อกับโมจินพอดีโอ้ทั้งสองเองต่างคนต่างใส่มีดใส่กันล่ะค่ะเอาแทงถืกขาแหน่ทางถืกแขนแหน่จนโมจินล้มลงค่ะจีอูเองบ่ท่าซาเอาเขาไปแทงต่อโมจีก็บ่ท่าซาลุกขึ้นมาแทงซ้ำเอาเฮ็ดให้จีอูล้มลงไปหงายแตงต่ำแล้วที่นี่จีอูเองกำลังโอ้ยตายแล้วสู้กันไปสู้กันมาสู้กันมาสู้กันไป สุดท้ายแล้วจีอูก็แทงโมจินตายซิงแงงแกงค่ะ แล้วจีอูเองก็ย่างโซซัดโซเซโซเซโซซัดย่างออกมาจ้ะ ด้วยสารภาพสะบักสะบอมละเกือบตายแล้วรถตำรวจก็วีวอวีวอวีวอวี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 มาหมองจุดเกิดเหตุล่ะค่ะหมองสุดท้ายตลอดหลายมื้อต่อมาค่ะ จีอูเองก็ช่อดอกไม้ไปหาพ่ออยู่สุสานค่ะ แล้วก็ย่างไปไปหาพิวโดอยู่สุสานที่ตั้งไว้ข้างน้องเขาล่ะค่ะ เรื่องราวก็ตัดจบเพียงเท่านี้ พระเอกตายนางเอกอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับหนังเรื่องนี้ผู้สปอยก็คิดว่าโอ้ยการแก้แค้นนี่เป็นเหตุสังเกตได้ค่ะพี่น้องค่ะบ่ยอมไผอีหลีค่ะ ในเรื่องความเมาความมันโอ้อันนี้ก็สู้กันอย่างบักดุเดือดแล้วก็ชึกชักชึกชักโอ้อันนี้มีเหือมีแฮงค่ะพอได้มันพอได้ลุ้นอยู่ แต่มันมีหลายรสชาติแหมอรรถรสทั้งดีใจเสียใจ สุดท้ายตายจั่งซี้มันก็พอได้ลุ้นพอได้ม่วนอยู่ค่ะ ตามผู้สปอยแล้วก็พอได้จวดอยู่เด้อผู้ใดบ่ทันเบิ่งก็ไปหาเบิ่งเด้อจ้า พี่น้องเอ๋ย แปลงขัวสร้างสะพานทองเที่ยวท้อง หมายอยากเป็นพี่น้องจังใดมาแวะยามซะแล้ว จังใดจังใดก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สร้างคลิปต่อไปในเด้อจ้า ขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะ